คนฮอตจับไม่ฮิต
สวัสดีครับอ๊อฟ ศุภณัฐนะครับเจอกันอีกแล้วนะครับผมยังไงนะครับก็อยากให้มาร่วมกันทายใจอ๊อฟกันเข้ามาเยอะๆเช่นกันครับในครั้งนี้นะครับโจทย์ก็คือที่สุดของบทเพลงแห่งรักของพี่ก๊อตจักรพันธ์นะครับเพลงไหนที่โดนใจอ๊อฟ ศุภณัฐที่สุดนะครับผมระหว่างเพลง ต้องมีสักวัน และเพลงใจสารภาพ กับอีกเพลงหนึ่งครับอยากให้เธอเข้าใจนะครับผมร่วมกันทายใจเข้ามาเยอะๆนะครับขอให้โชคดีครับ
ช่วงคนฮอตจับมาฮิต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 กันสุดๆเลยนะคะ วันนี้โจทย์เพลงของเรานะคะ เพลงรักเพลงไหนของก๊อตจักรพันธ์ที่โดนใจหนุ่มอ๊อฟ ศุภณัฐมากที่สุดนะคะ เพลงแรกนะคะใจสารภาพค่ะ เพลงที่สองต้องมีสักวัน เพลงที่สามนะคะ อยากให้เธอเข้าใจนะคะ เพลงไหนเนาะจะโดนใจนะคะเอาล่ะแต่เพลงไหนนะคะจะโดนใจหนุ่มอ๊อฟ ศุภณัฐมากที่สุดค่ะ เพลงแรกเลยใจสารภาพ จะเป็นเพลงนี้หรือเปล่าเนาะหรือว่าจะเป็นเพลงที่สองคะที่ฟังเมื่อสักครู่นี้ ต้องมีสักวัน <laughs> ต้องมีสักวันหรือว่าเพลงที่สามคะอยากให้เธอเข้าใจ เพลงไหนนะเดาใจหนุ่มอ๊อฟ ศุภณัฐอยู่หรือเปล่า ถ้าคุณนะคะเดาใจถูกนะ พิมพ์ข้อความมาเลยค่ะ พิมพ์ FB นะคะเว้นวรรคตามด้วยชื่อเพลงใดเพลงหนึ่ง ส่งมาที่ 4242889 ของรางวัลดีๆ จากหนุ่มอ๊อฟ ศุภณัฐมาฝากอย่างแน่นอนค่ะ คนฮอตจับมาฮิตนะคะ โอ้ยวันศุกร์แล้วล่ะสิวันศุกร์งั้นเราก็จะได้ทราบกันแล้วนะคะว่าบทเพลงรักนะคะของพี่ก๊อตจักรพันธ์เพลงไหนที่โดนใจนะคะหนุ่มอ๊อฟ ศุภณัฐมากที่สุดค่ะ อย่างนั้นถ้าพร้อมแล้วไปฟังเฉลยกันเลยค่ะ
บทเพลงแห่งรักของพี่ก๊อตจักรพันธ์ที่โดนใจอ๊อฟ ศุภณัฐที่สุดนะครับนั่นก็คือ ใจสารภาพครับขอแสดงความยินดีด้วยนะครับสำหรับผู้ที่ตอบถูกโชคดีมากนะครับผม ขาดเธอไม่ได้ หัวใจขอสารภาพ กดโทรศัพท์ รับช้าก็ยังน้อยใจ ยินดีด้วย
ใจสารภาพนั่นเองนะคะนั่นก็คือเป็นบทเพลงนะคะของพี่ก๊อตจักรพันธ์นะคะที่อ๊อฟ ศุภณัฐบอกว่าเป็นเพลงรักโดนใจมากที่สุดนะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะสำหรับผู้ที่ตอบถูกด้วยนะคะก็รับของรางวัลดีๆนะจากพี่อ๊อฟ ศุภณัฐไปเลยละจ้า